ช่วงล่าท้าผี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เวลาอยู่ที่ 2:30 น.นะคะ เราก็มาสำรวจบ้าน บอกได้เลยว่าบ้านนี้แค่เข้ามาก็ขนลุกค่ะน่ากลัวมากแท็กกับคุณเจนวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ
ใช่ครับคุณเจนครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้เฮี้ยนสุดๆเพราะว่าคนแถวนี้บอกกันหมดเลยนะฮะว่า บ้านหลังนี้ มีคดีฆ่าข่มขืนและเอาศพมาทิ้งหลายต่อหลายศพครับ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคะเพราะว่ากว่าเจนกับคุณแท็กจะตอบรับคุณป๋องไปนะคะบอกได้เลยว่าคิดหลายวันมากแล้วก็โอ้โหลมมาแล้วค่ะ เราอยู่กันลำพังสองคน
ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้ คงไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณ เราบอกได้เลยว่าแค่ลำพังเราสองคนเนี่ย
ที่สำคัญคือบอกได้เลยว่าลมมาแล้วแล้วได้กลิ่นธูปแล้วนะคะ
คือขอบอกว่า
มัน
มันน่ากลัวมากครับเพราะว่าเราอยู่กันตามลำพังจริงๆ
น่ากลัวมาก ใช่ค่ะ สัมผัสได้แล้วค่ะสัมผัสได้แล้วค่ะ
สัมผัสถึงอะไรครับ
บอกอึดอัดแล้วค่ะตอนนี้อึดอัดแล้วอ่ะ
โอ๊ยอะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้โหจะกลัวอะไรเนี่ยถ่ายรายการอยู่
ก็กลัวนั่นแหละ มันใกล้เกิน
มันใกล้เกินแล้วเนี่ยบอกท่านผู้ชมบอกว่าอยู่ตามลำพัง อยู่เป็นสิบเลยบ้าแล้วเปล่าออกไป
ให้ไปอีกนิดนึง
ถอยไปอีก
เอาใหม่เอาใหม่เลยเทค
ไป เทคเอาไปก่อน เข้าสู่5
4 3 2
ช่วงล่าท้าผี
พี่ป๋องคะ ตอนนี้เจนกับแท็กอยู่ที่โกดังแล้วค่ะ
ดีมากครับ ลองมองด้านซ้ายคุณเจนและแท็กนะครับ หรือด้านหลังก็ได้ เห็นอะไรไหมครับ
เห็นครับพี่ป๋องผมเห็นศาลครับ
ดีมากครับแท็ก นั่นเป็นศาลที่ทางเจ้าของโกดังนั้น ต้องการให้เป็นที่อยู่ของเราสัมภเวสีครับ
ใช่ค่ะแท็กจริงๆแล้วโกดังนี้ตั้งศาลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับโกดังแต่ปรากฏว่าไม่จริงเลยสัมภเวสีมาอาศัยอยู่เยอะมากนับ20ตน20คน20วิญญาณทำให้โกดังนี้ได้ปิดตัวลง พี่ป๋องคะเจนพูดไปขนลุกไปอะค่ะ
คุณผู้ชมครับ เจนอาจสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
คุณเจนครับคุณสัมผัสได้ถึงวิญญาณแล้วครับ
ห้องน้ำอยู่แถวไหนคะเจนปวดมากเลยค่ะ
คือ คุณเจนคือ คุณ ไม่ได้กลัววิญญาณ
ฮัลโหลพี่ป๋องคะตอนนี้ เจนเดินผ่านบันไดสีส้มเข้ามาอยู่กลางห้องแล้วค่ะ ที่เขาบอกว่าจะต้องเดินสวนกับวิญญาณนะคะพี่ป๋อง
ครับเจน ลองขยับอีกนิดนึงฮะ
ค่ะค่ะ
นั่นแหละครับ นั่นคือจุดใจกลางที่ผมอยากให้คุณได้สัมผัสครับ
พี่ป๋องครับตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางของโกดังเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณได้สัมผัส
พี่ป๋อง พี่ป๋องคะ
ว่าไงว่าไงเจน เจนเจออะไร
คือ ตอนนี้เจนรู้สึกว่า เขาอยู่ใกล้เจนค่ะเขาสัมผัสที่หลังเจนค่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับคือจุดที่เฮี้ยนที่สุดครับ
พี่ป๋องคะเขา เริ่ม มาที่ไหล่ขวาแล้วค่ะพี่ป๋อง
ใจแข็งไว้ครับ
เขาสะกิดเขาบีบค่ะเขาบีบค่ะมาตรงคอแล้วค่ะ
มือผมคุณเจน
มึงมาจับทำไมเนี่ย
เอ้ากูกลัวอยู่ก็ผมก็กลัวเหมือนกันนะพี่ อุ้ยอะไร
ครับเป็นไงบ้างครับคุณทั้งสอง
ไม่มีเลยค่ะมือของแท็กอะค่ะมาจับไหล่เจนเพราะเขากลัวค่ะแค่นี้นะคะเดี๋ยวเดินต่อเลยค่ะ
ผมก็กลัวเหมือนกันพี่ป๋องเดี๋ยวผมกลับไปหาต้นหอมก่อนครับ ไปแล้วครับ
ช่วงล่าท้าผี
พี่ป๋องครับ ขณะนี้ผมก็ได้เดินผ่านห้องที่เรียกได้ว่าเฮี้ยนที่สุดมาแล้วนะฮะ
ดีมากครับแท็กและเจนนะครับ ผมอยากให้คุณทั้งสองเนี่ยหยิบธูปที่อยู่ด้านหลังของพวกคุณนะครับหลับตาแล้วก็พูดในใจเรียกดวงวิญญาณให้ปรากฏออกมาครับ
พี่ป๋องคะ ตอนนี้เจนสัมผัสดวงวิญญาณเด็กได้แล้วค่ะ
คุณเจน คุณสัมผัสดวงวิญญาณเด็กได้แล้วจริงเหรอ
สองคนค่ะพี่ป๋อง
อยู่บริเวณนั้นเลยล่ะครับ
ซ้ายมือค่ะ
ดีครับเชิญ
เสื้อขาวกับเสื้อดำเสื้อขาวกับเสื้อดำค่ะ ผมยาวผมสั้นผู้ชายผู้หญิงค่ะ
เดี๋ยว สองคนนี้ป่ะครับ
นี่แหละ นี่แท็กเธอเริ่มเห็นแล้วเหรอ
เห็นคือ ลูกตากล้อง แต่ช่วงนี้ปิดเทอม ก็เอามาด้วย
พี่ป๋องคะขอซีเรียสเรื่องนี้เลยนะคะ เวลาลูกปิดเทอมลูกหลานนะบอกตากล้องว่าอย่าเอามาถ่ายรูปกับดารานะคะ เราทำงานกันค่ะ
โอ้
โอเคนะคะ
เด็กเขาปิดเทอมไม่ได้เกี่ยวกับวิญญาณอะไรเลย
ไปหาพ่อไปหาแม่ มายืนก้มหน้าก้มตาอะไร
โอ้
กลัวนะก็นึกว่าวิญญาณไง
โอ้ตายแล้ว มันก็เดินมาตั้งแต่แรกแล้วก็เราก็นึกว่าเห็นวิญญาณคุณเจน
ว่าแล้วทำไมน้ำอัดลมหายไปสองขวดนี่มันกินไงเอาลูกหลานมากินไง
ผีน้ำอัดลมหรือเปล่า
โอ้ตายแล้ว พี่ป๋อง
ครับ
ไปที่ใหม่เลยค่ะ ทางนี้ นี่ต้องบอกแล้วอย่าเอามาลูกหลานมาเยอะไป
ตลก 6 ฉากตอนใหม่ที่ช่อง1 Workpoint
เอาอะไร
พิซซ่า
หน้าอะไร
หน้าทะเล เจนเล่ ฟูตุลีซีตับ ซีตับต้องให้เต้นเนี่ยลดอากาศสูงกว่านี้ไหมสูงกว่านี้ไหม
มันไม่ใช่เลยเว้ยนี่เคยเล่นละครปะเนี่ย
ฝนต้องดูเราไว้ เธอไม่ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ชาร์จดีมากเลย
เสาร์นี้เที่ยงตรงที่ช่อง1 Workpoint